เออโก้ อาปูโยนแล้ว ที่ให้อาหารปลาที่ใหม่โอ้ปลาเยอะมากเลยนะ เฮ้ยดูดิโอ้โห มาโยนสิตรงเนี้ย ปลาเยอะเลยปลาเยอะเลย ก็โยนสิอภิโยนมาสิเนี่ยดูดิ
เร็วไป ไปหิวแล้วค่ะ
เร็ว ปลาหิวแล้วครับลูกเอามาเร็วลูก เอาโยนแล้วโยนไป ดูโอ้ยทีมกระโดด มีหลายตัวเลยนะเยอะมากเลย เอาเร็ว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  มาเร็วเร็วปลา
เฮ้ยนั่นปลา
อะไรภูมิดูสิ
ปลาอะไรเป็นสีขาวๆ
ปลาเผือกอุ้ยกระโดดด้วยอ่ะ
เห็นปลาดุกเผือกด้วย
โอ้
แล้วก็เห็นปลาตัวหนึ่งอ่ะเป็นปลาคาร์ฟหน้าปลานั่นน่ะ
ไหนปลาคาร์ฟไหน
นั่นน่ะคล้ายๆปลาคาร์ฟเลยน่ะ
โอ้เยอะ
อ๋อ นี่ไงสีขาวคือปลาเผือก
เป็นปลาเผือกแต่ว่ามีสีส้มแล้วปลาเนี่ย
พี่โยนแล้วพี่ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่โยน
คือตัวอะไรอ่ะแค่ปลาเผือกนะแต่มันมีสีส้มเนี่ยปลาเนี่ย
อุ้ยภูปลาคาร์ฟจริงด้วยค่ะ
ครับ
หางสีส้ม
มีหลายพันเลยครับมีปลาคาร์ฟปลาอะไรแล้วเหมือนที่วัดสารแดงอ่ะ
ภู
ปลาดุก
ไม่ใช่ปลาดุกครับ ปลาเรียก
น้องภู
ปลาไหล
ปลากด
น้องภู น้องภูครับปลาอะไรหาไม่เจอ
ปลาคังมั้ง
อ๋อปลาไปนู่น
ปลาอะไรตัวใหญ่
ปลาวัว
แล้วอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬครับ
กระทะทอดปลาวา
ว้าวว้าว
ภูปลาอะไรตัวเล็ก
ปลา
ปลาอะไรนะ
ปลา
ฮะ
ปลา
ปลาดุกโอ้
ปลาเซ่ปลา
ไม่เทไม่เทพี่
ปลา
โยนทีละอันครับ
ปลาหมด
โยนทีละชิ้นเร็ว
พี่
ป้อนอาหาร
พีพี สีอะไรในมือพีพีสีอะไร
อันนี้ดีมากเลย
อ๋อ
ป้าเราไปป้อนตรงแม่น้ำตามนั้นป่ะ
สีอะไรขอมามิดูหน่อยค่ะ ไหนสีอะไรคะ
ไปดูก่อน จับน้องเอาไว้นะ
ครูจะวิ่งไปทำไมล่ะครับ อ่ะ พี่พีเร็วมาเร็วปลารออยู่ พี่พีปลารอ หนีไปให้ตรงนู้นแล้วที่วัดเลย
มาเร็วมาทำต่อเร็ว
เร็ว
ปลาหิวแล้วค่ะเร็วๆชวนน้องมาค่ะ
ก็โยนสินี่ไงปิ้ว ดูดิปลามากินกันเยอะมากเลยนะตอนแรกไม่มาหรอก
ใช
เนี่ยปลาตื่นแล้วเนี่ย
่
ถุงนี้เอาไว้ไหนดีอะ
ฮะถุงมันนี่ครับ เอาโยน
ขนมปัง
ปลาหมดแล้วปลากินหมดแล้ว
<laughs> เอาบายบายมามีหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
พี่ อันนี้น้ำกินนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเดินเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวไม่มีน้ำกินนะ ไปเก็บน้ำมาให้หมามีเร็ว ขอบคุณครับให้หมามีนะ หมามีขอบคุณครับพีพี บาย
น้ำเค็มอ่ะ
ปลากระโดดด้วยอ่ะ ตัวเล็กๆกระโดดวิ่งเลยโอ้โหไอ้เด็กนี้กินดีเลยไม่ค่อยมีให้มันกินไงมันหิว แรง ที่ใหม่แล้วครับที่ใหม่การให้อาหารปลาแล้วครับ